4 5 6 จากงาน
เชื่อไหมหนูฝันซ้อนฝันอะทีแรกหนูฝันว่าหนูนั่งใช่ไหมหนูก็ลืมตามาโอ้ หนูก็เอาตัวเองเนี่ยไปนอนไว้ข้างล่างตรงพื้นอะดึงผ้าห่ม
อืม อืม
แบบผ้าห่มมาจากไหนไม่รู้ว่าปูใช่ไหมปูก็นอนตรงพื้นตรงนั้น แล้วก็ตื่นมาก็ตัวเองก็ยังนั่งอยู่ที่เดิมอะไม่มีผ้าห่มด้วย ฝันซ้อนฝันอยู่แล้ว
จินตนาการเขาเยอะลูกสาว
สงสัยในฝันง่วงนอนมากก็นอนเหมือนกันท่าเดียวกันด้วย
นอนตื่นสายไม่ขนตางอน
จำไว้นะคะจินตนาการสำคัญกว่าความรู้แต่
งั้นก็ไม่ต้องไปเรียน
เงินก็สำคัญกว่าจินตนาการ
งั้น ก็ไม่ต้องไปเรียนหรอแม่จะไม่ได้เปลียงตังค์
ไม่ แต่เงินก็สำคัญกว่าจินตนาการวะแล้ว
เฮือเฮือเฮือ ขวานอนเนี่ยไม่กิน อืมอ่ะไม่แล้วลูกไม่แล้วไม่แล้ว
เติมน้ำอีกสักนิดหน่อย เพราะน้ำจะ
อืม
เราต้องมีน้ำไว้ซดกินด้วย
First blood. Double kill. Triple kill. Ultra kill. Pentakill. Godlike. Legendary. Legendary.
แล้วอันเนี้ย
ย่าไปไหนมา
อันนี้ทำไมไม่ได้เรียนเลย
มันเป็นหนังสือที่ไม่ได้เอาไว้เขียน หนังสือเล่มนี้หนูเกลียดที่สุดเลยเพราะครูให้เขียนในสมุดอย่างเดียว เลยทำให้กลายเป็นว่าน้องสมุดวิทยาคณิตศาสตร์ซื้อบ่อยมาก เลยไม่ลำบาก บอกไว้ก่อนว่า ดีอยู่ ว่างเกือบทุกหน้าว่างเกือบทุกหน้า เพราะมีบางหน้าที่เขียนได้อยู่
ว่าให้ไม่ได้มันนั่งอยู่หน้ากล้องป.5 เหรอ
ใช่
ตัวเลขมันหาย คณิตศาสตร์ป.5 อยากได้มาเอาไปเรียนฟรี
โหไก่ซึมน้ำเข้าไปเยอะมากเลย
โอ๊ยพอแล้ว มันอร่อยแล้วมั้ง